สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ เอาละทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ และแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีของผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำการตีของแดงขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น และของแดงที่ผมจะทำการตีเนี่ยก็คือข้อมือแดงนั่นเอง ถ้าผมตีข้อมือแดงสำเร็จปุ๊บ ผมก็จะมีของแดงสี่ชิ้นแล้วครับ โคตรฟินเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำการตีอาวุธรองขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้ว เนี่ยพอมันเป็นฟ้าทั้งตัวแล้วมันดูแบบสวยงามมากเลย แต่เดิมเนี่ยมันเป็นเขียวไง เหมือนใส่ของเก๊ของโหลยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พอเป็นสีฟ้าแล้วแบบเหมือนเราไปซื้ออยู่แพลตินัมหรืออยู่อะไรแบบเนี้ย อยู่บนห้างนะของบนห้าง <laughs> ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลากหลายช่องทางอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นนะครับ สามารถแบบพัฒนาตัวละครได้อยู่เรื่อยๆเลย แต่ในส่วนของข้อมือแดงวันนี้มาไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยผมหาไว้ในเกมเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว มันจะขาดแค่แร่เหล็กดำแล้วก็แป้งวาวับแค่นั้นเอง นี่นะที่มันจำเป็นจะต้องใช้ หลังจากที่ผมคำนวณดูนะแป้งวาวับเนี่ยมันน่าจะใช้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้มันยังขาดอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวผมพาไปแลกนะว่ามันมีตรงไหนบ้างที่มันแลกแป้งแวววับได้ แล้วก็ในส่วนของแร่เหล็กดำผมจะทำการซื้อจากแอป wemix ให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน เผื่อว่าบางคนเนี่ยไม่มีเวลาไปขุด มันก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถจะอัปเกรดตัวละครขึ้นมาได้เช่นกัน ตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนเริ่มหมดไฟกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะ แต่ของผมเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นแค่นั้นเอง ตอนนี้มัน <laughs> ค่อนข้างจะเดือดพอสมควรเลยนะ อารีเราเนี่ยเหมือนมันไม่หมดสักทีนะครับ นี่ขนาดขอสงบศึกไปสามแคลนแล้วนะ มีแคลนนี้นะครับที่มันขอสงบศึกไป เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แคลนแรกนะครับ วาย จี จี แต่เดิมเนี่ยเหมือนเขาจะมาขอเป็นพันธมิตรกับผม แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยแคลนเรามันเต็ม เราไม่ได้อัพเทคนิคแคลนเพิ่ม มันเต็ม มันรับพันธมิตรเพิ่มไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่ารอก่อน หลังจากบอกรอก่อนไปแค่นั้นละผ่านมาอาทิตย์หนึ่งมั้งเขาก็เริ่มตีคนของเรา พอเริ่มตีคนของเราหลังจากนั้นเราก็ตีกันไปตีกันมาตลอด แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมไปตีคนของเขา คนของเขาก็ข้อความมาบอกว่าเฮ้ย เราเราไม่อยากจะอะไรแบบนี้แล้วเราเรารู้สึกเบื่อ ถ้ามีใครที่ไปตีคนของคุณเนี่ยให้บอกเรา เราจะทำการเตะเขาออกจากแคนเนี่ยหมายถึง วาย จี จี เนี่ยนะครับบอกผม ผมก็เลยอ่ะโอเค เอางี้แล้วกันเดี๋ยวลงทะเบียนไม่ร่วมโจมตี มันจะได้จบจบในส่วนอีกแคนนึงเนี่ยก็เพิ่งขอสงบศึกไปเมื่อวาน แคนนี้นะครับ ไอ clan ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขอสงบศึกไปแล้วนะ <laughs> แต่ clan เนี้ยเด็ดสุด เป็นอริกันมาตั้งแต่ตอนผมสร้าง clan ได้ไม่นาน นั่นก็คือ clan X Legion นั่นเอง แล้วมาดูหน้า clan เขานะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะสร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ หัวหน้า clan เนี่ยถึงกับทักข้อความมาหาผมเลยนะ <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยทักอะไรผมมาเลย มันเจอมันก็ตีคนของผมแบบไม่ยั้งเช่นกัน แต่เมื่อวานมันบอกว่าเบื่อละ ฉันจะสร้างสันติภาพขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์นี้ ฉันจะละเว้นไม่ตีใครสักคนเลยบนเซิร์ฟเวอร์นี้ <laughs> ทุก clan นี่นะครับ มันก็เลยบอกเนี่ย ต้องการที่จะสร้างสันติภาพ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสันติภาพเนี่ยมีอยู่จริงไหม <laughs> นี่แล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าผมเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดตัวละครขึ้นมาไม่งั้นเนี่ย ก็สู้พวกมันไม่ได้นะครับ มันก็พยายามอัพตัวละครขึ้นมาเพื่อให้ตีเราชนะเช่นกัน อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวผมจะแลก Dark ให้ดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีแอป wemix ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปที่แอป wemix กันนะครับ อ่ะแล้วนี่ก็คือแอป wemix ใครที่ยังไม่โหลดหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถที่จะไปโหลดมาได้นะ ชื่อว่า wemix Wallet นะครับ พอโหลดมาแล้ว เวลาเราจะซื้อ draco หรือ hydra แบบนี้เราจะต้องทำการไปซื้อเหรียญ wemix ก่อน ขั้นตอนการซื้อเหรียญเนี่ยมีหลายๆช่องเนี่ยทำไว้แล้ว หรือแม้แต่ Xmix ก็ทำไว้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะข้ามไปเลย ก่อนที่เราจะทำธุรกรรมนะครับ เราจะต้องทำการแปลงเหรียญ wemix สีเขียวเนี่ยให้เป็น wemix สีแดงก่อน ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการแปลงเรียบร้อยแล้ว หลังจากเราแปลงเรียบร้อยแล้ว เราค่อยจะซื้อเหรียญได้นะครับ เหรียญที่ผมจะซื้อเนี่ยก็คือ draco ตอนนี้ผมมีแร่เหล็กดำอยู่ในตัว หนึ่งจุดสอง เอ็ม ผมขาดอีกประมาณ สาม ล้านกว่าๆสามล้านกว่าๆเนี่ยผมลองคำนวณแล้วมันตกประมาณ ยี่สิบห้า draco ซึ่งมันจะใช้ประมาณ สี่ wemix กว่าๆเวลาเรากดซื้อนะครับ เราก็มาที่หัวข้อ buy ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก current price เลยครับ เอาราคาณปัจจุบันมันค่อยจะไว แล้วเราก็พิมพ์ลงไปเลยว่าเราต้องการ ยี่สิบห้า มันก็จะคำนวณมาให้เลยนะครับว่า wemix ที่เราจะต้องใช้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ทำการ confirm order ไปเลยครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พอเราซื้อเสร็จมันก็จะขึ้นว่า order เห็นไหมครับ นี่มาแล้ว ยี่สิบห้า มาอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหม ถ้าเรากดซื้อไอ้พวกแถบสีฟ้าตรงนี้คือมันมีคนรอขายอยู่แล้วนะครับ มันก็จะได้ในทันทีเลย เราก็กด collect ครับ อ่าแล้วตอนนี้เราก็น่าจะได้มาเรียบร้อยแล้วนะยี่สิบห้า draco นะครับ นี่ได้มาแล้วเราก็กดไปดูที่หน้าแรกเลย ดูนี่นะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้า draco หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปดูในฟังก์ชันของ X draco ครับ อ่า เนี่ยครับตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของผมแล้วยี่สิบห้า draco ทีนี้ผมจะทำการแลกเปลี่ยนออกมาเป็นแร่เหล็กดำนะ เราก็ใส่ไปเลยครับ พอเราแลกมาเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยถูกส่งไปยังอีเมลของคุณแล้วอีเมลเนี่ยหมายความว่าจดหมายนั่นเองนี่นะ ได้มา สาม เอ็ม ครับกดรับเลยนี่สี่ล้านสามแสน หลังจากนั้น สิ่งที่ผมยังขาดอยู่ก็คือแป้งวาวับ เดี๋ยวผมต้องไปทำการแลกแป้งก่อนนะครับตรงนี้เลย ดูนี่นะ สิ่งที่ผมจะทำการแลกนะครับ ผมจะเอาอันนี้แหละ เนี่ยมังกรน้ำเงินเนี่ยแลกมา แลกมาหมดเลยป๊าดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอาวะ นี่โอ้ยยังเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปิดก่อนนะครับว่ามันได้มาเท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดูนี่นะ ได้ได้ถึง ห้าพัน ไหมเนี่ย โชว์ ป๊าด หมื่นเก้า โอ้เหลือเฟือท่านผู้ชมแค่นี้ก็เกินโควต้าแล้วเนี่ยอืมเกือบ สามหมื่น เนี่ย เออ สองหมื่นห้าพัน นะครับครบแล้ว แล้วทีนี้อีกหนึ่งวัตถุดิบที่เราจะต้องมีก็คือแปนแดงอันนี้ผมได้มาจากการสุ่มกาชารอบที่แล้วนะโอ้ยฟินอ่ะทุกคนจะตีข้อมือแดงขึ้นมาได้แล้ว ทีนี้เราก็ไปที่หัวข้อสร้างนะครับ นี่อีพิก เฮ้ย สิ่งที่ผมจะทำการสร้างก็คือข้อมือแดง แล้วผมจะต้องทำการตีพวกนี้ขึ้นมา อันดับแรก ผมมีของอยู่ในคลังอยู่เดี๋ยวนะผมต้องไปเอาเหล็กแดงออกมาก่อน จะได้เป็นการประหยัดไปอีก นี่นะครับผมต้องเอาหินแดงที่ผมมีอยู่เนี่ยออกมาให้หมด การตีข้อมือมันจะใช้อยู่สามอย่างก็คือไอ้ผลึกเขียวๆตรงนี้ กับหินดำแล้วก็ไอ้นี่นะครับที่เราจะต้องใช้ เราก็เริ่มคำนวณไปทีละอย่างเลยทีนี้ โชว์โชว์แล้วเดี๋ยวพาไปลองนะครับข้อมือใหม่เนี่ยมันจะแรงขนาดไหน อืม เอาวะ สร้างเลยแล้วกัน นี่นะ นี่ ยี่สิบเอ็ดแสดงว่าขาดอีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ นี่ ปาดแค่นี้ก็ใช้แร่ตั้งล้านกว่าแล้วนะครับ ครบแล้วสามร้อย แล้วอันเนี้ยมีห้า เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปตีขึ้นมาจากเขียวก่อน มีห้าแสดงว่ามันใช้ร้อยอันเก้าสิบห้านะครับ เก้าสิบห้าเดี๋ยวนะตอนนี้มีอยู่เอาตีซะว่าเจ็ดร้อยแล้วกันขาดอีก สองร้อย เอ่อสองร้อยเก้าสิบห้าหรือเปล่า เออ เดี๋ยวนะลองตีสองร้อยเก้าสิบห้า นี่นะครับมันก็น่าจะได้เกิน หนึ่งพัน แหละเอา เฮ้ยไม่ถึงว่ะถึงไหม เอ้ยแต่มันมีห้าอันแล้วนี่หว่าเราก็แม็กไปเลย เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้านี่ ครบแล้วอีกหนึ่งอันอันนี้มีเจ็ด เจ็ดเราต้องไปตีขึ้นมาจากเขียวก่อน มันน่าจะใช้อีกสามร้อยอ่ะ สามร้อย เมื่อกี้มีเจ็ดอันขั้นแดง ก็แสดงว่าต้องตีประมาณสามร้อยเกือบเกือบพันเลยอ่ะ สามร้อยเท่าไหร่เนี่ยสามสิบ เอา ลองดู เอ๊บนี่ เอา เก้าสิบเก้าโอ้ตีมาเกินนะครับ มันต้องเป็นเก้าสิบสาม ว้าครบแล้วโอ้ยตีของแดงเลยทีนี้ มาแล้วมาแล้วอุ้ยข้อมือเออต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นพลหอกที่สมัยนั้นนะครับเซตที่ใส่เนี่ยเป็นเซตลดความเสียหายจากการโจมตีทั้งนั้นเลยนะอย่างข้อมือดูนี่นะครับลดความเสียหาย พี วี พี รองเท้าเนี่ยลดความเสียหายทั้งหมด มีใครเล่นเซตลดความเสียหายบ้าง <laughs> ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะถึกพอสมควรเลยนี่ขนาดใส่แบบครึ่งครึ่งกลางๆนะครับถ้าใส่ทั้งตัวเนี่ยโคตรถึก มิน่าล่ะพวกหมอเนี่ยอาชีพเต๋าที่มันใส่เซตป้องกันเนี่ยเราจะตีเขาไม่ค่อยเข้านะครับแล้วยิ่งมันฮิวอีกโอ้โคตรปวดหัว เอาตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะอืมเอ้ยโอ้ย อืมมาแล้วมาแล้วจะตีแล้วนะ one two three อีนี่นี่สร้างแล้วโอ้ประกาศด้วยอี เอาวะ ใส่เลย นี่ เอา เฮ้ยมันติดขายอ่ะ <laughs> มีใครเอาไหม <laughs> โอ้ยทำไมมันติดขายเนี่ย อืมจะกล้าใส่ไหมเนี่ยมันติดขายเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลองเราลองโชว์ลงไปก่อน ลองโชว์นะครับลองโชว์ ชื่อไข่แดงๆ <laughs> ติดขาย แชร์ก่อน อิ๊วติดขาย โอ้ย ขายดีไหมเนี่ย หรือว่าจะใช้เอง อืม เอาวะ เดี๋ยวเสริมพลังก่อนละกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปที่คลังแป๊บหนึ่ง ชวบชวบชวบมาที่คลังนะ เราก็ทำการเอาหินแดงออกมาตี มีห้าชิ้นพอดีนะครับ ขออย่าแหกก็พอ <laughs> หมายถึงว่าตีให้มันสำเร็จทุกรอบ <laughs> เพราะว่าหินมันมีจำกัด ไป นี่บวกหนึ่งเอ้ย ต่อเลยบวกสองอืม บวกสามอืมอีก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 บวกสี่โอเคแค่นี้พอใจแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตีเพิ่มคุณสมบัติครับ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราก็ตรงนี้นะครับ หลอมคุณสมบัติ นี่ แต่ส่วนมากสุ่มได้แต่เกลือนะ ไอ้พวกคุณสมบัติเนี่ย อันนี้ไม่เอานะครับ เอาตีคนเน้นตีคนนะ ตอนนี้ต้องเน้นตีคน นี่เขียวอึดปืดเอ้ย นี่เพิ่มความเสียหายโจมตีการทุบ เพิ่มอ่อนแรง อันนี้ไม่เกี่ยวเลย เอาวะ ใช้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปครับ ใส่เลย นี่ โอ้โห แสบตามาก หลังจากนั้นเราก็ทำการเซตอุปกรณ์ให้เรียบร้อย นี่แน่ นี่ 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 เราได้เพิ่มความเสียหายมาแล้วครับ ดู status ผมนะ ตอนนี้พลังโจมตีกายภาพกับโจมตีอาคม สามพันเจ็ดร้อย แล้ว แล้วก็หลบหลีก critical หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่นะครับ โอ้โห ถือว่าแจ่มมากๆเลย แต่ทีนี้ลดความเสียหาย พี วี พี เนี่ยมันลดลงเพราะว่าเซนเมื่อกี้มันเป็นลดความเสียหาย พี วี พี ไง แล้วทีนี้ผมมาใส่เพิ่มความเสียหาย เอาทีนี้เราได้ข้อมือแดงมาแล้ว ทำไงต่อ เดี๋ยวต้องเตรียมไปบวก เป็นไง แสบตาดีไหม โอ้ย ต่อไปจะได้ทำชิ้นไหนเนี่ย อืม ต่อไปรองเท้าต้องมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าผสมแปนแดงเนี่ยมันจะได้อะไร แต่สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปก็คืออาวุธนะครับ เนี่ยโคตรอยากได้อาวุธแดงเลยตอนนี้ แต่มันยังผสมไม่ได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสุ่มกาชาจะลองผสมอาวุธดูว่ามันจะติดแดงไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย ไปลองข้อมือใหม่ก่อนเฮ้ย